ใครเป็นแฟนคลับอาบิเกลยกมือขึ้น นี่ รักมาก
อ้าวถ้าเจอน้องเกลตอนนี้อยากบอกอะไรกับน้องเกลคะ
บอกน้องว่าอะไรดีคะ
นี่นะมองกล้องสีแดง
อ่ะมองกล้องบอกให้เดี๋ยวให้แม่ไปเปิดให้
เอ้ยเอาของขวัญมาให้ค่ะ
เอาของขวัญมาให้ค่ะ
อ่ะเจ้ชื่ออะไรแนะนำด้วยเดี๋ยวน้องจะ
เปา
อ่ะเจ้อะไรคะ
เป่าเป้ค่ะ
เออ
ซื้อของขวัญมาให้น้อง
อ้าวไหนบอกรักน้องยังไง บอกรักน้องทำหัวใจให้น้อง รักน้อง รักไหมคะ รักน้องไหมคะ น้องน่ารักไหมคะ น้องน่ารักที่ตรงไหน น้องน่ารักที่ตรง
ตรงนี้
น่ารักตรงนี้
แก้ม
น่ารักทุกตรงเลยน่ารักทุกตรงน่ารักตรงนี้แล้วก็ตรงนี้
น่ารัก
เห็นไหมนางรักของนางนางชอบนางรักของนาง ชอบเด็ก พี่เปายิ่งพี่เปาเนี่ยชอบเด็กมาก
ชอบเด็กมากชอบเด็ก
เขาแบบถ้ากิบเลื่อนผ่านเมื่อไหร่ แล้วเจอเกลเนี่ยเขาจะโอ้เขาดูดูนะเขาดูอืมอืมอย่างเงี้ยเขาจะมีเสียงของเขาอยู่แบบนี้ตลอด
น้องเกลกี่ขวบอะฮะตอนนี้
3 ขวบครึ่งค่ะ
โอ้
แต่ว่าหนู5 ขวบ
เดี๋ยวไว้เจอน้อง
แต่น้อง 24 โลแล้ว
น้อง24 โลแล้ว
เบาเลยอ่ะ
พี่เปาเลย